วิ่งไม่หยุดยกไม่หยุด 8 ชั่วโมงต่อวัน สวัสดีครับ จาก Channel The ยกนะครับ ก็นึกถึงรถโฟล์คลิฟต์ให้นึกถึง EA Forklift นะครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังท่านจะใช้รถโฟล์คลิฟต์มือ 2 สักคันอายุการใช้งานของรถเนี่ยที่เราทางเราเคยเจอแล้วกันนะครับ นานที่สุดเนี่ยนานขนาดไหนจากประสบการณ์ดูอายุของรถโฟล์คลิฟต์เนี่ยยิ่งเป็นรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าด้วย เราก็จะดูจากชั่วโมงการทำงาน เราก็กดหน้าจอดูได้เลย นานที่สุดคือ 50,000 ชั่วโมงแถวนี้เราต้องมาดูว่า 50,000 ชั่วโมงเนี่ยจริงๆอาจจะมีมากกว่านั้นนะครับ แต่เอาที่แบบเราพบเห็นอยู่แบบเรื่อยๆ 50,000 ชั่วโมงนี่คือนานประมาณไหน นานกี่ปีนะครับรถโฟล์คลิฟต์เนี่ยสำหรับใช้งาน 1 กะต่อเนื่อง 1 กะ 1 วันก็คือ 8 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงตีซะว่า 1 เดือนทำงาน 25 วัน ถ้าวันละ 8 ชั่วโมงเนี่ยก็ตกเดือนหนึ่ง200 ชั่วโมงพอดี ถ้าเดือนละ 200 ปีหนึ่งก็ 2,400 ชั่วโมง อันนี้คือในกรณีที่ถือว่าใช้หนักแล้วนะครับ ใช้เต็มกะวิ่งไม่หยุดยกไม่หยุด 8 ชั่วโมงต่อวัน นี่คือใช้งานหนักๆ ปีละ 2,400 ชั่วโมง 10 ปีก็ 24,000 20 ปี 48,000 หมายความว่าถ้าเราใช้งานรถโฟล์คลิฟต์เนี่ยต่อเนื่องวันละ 8 ชั่วโมง ต้องใช้เวลา 20 ปีถึงจะครบ 50,000 ชั่วโมง ซึ่งเอาจริงๆในระหว่างนั้นเนี่ยในระหว่าง 20 ปีนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าโอ้โหใช้จนไม่ได้ซ่อมหรือว่าไม่ต้อง maintenance นะครับในระหว่างนั้นก็ต้อง maintenance ด้วยตามรอบการเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน การอัดจระบีหล่อลื่นนะครับเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆที่เหมาะสมเปลี่ยนแบตเตอรี่ตามรอบใช้งานถ้าวันละ 8 ชั่วโมง อาจจะเปลี่ยนสัก 4 ปี 5 ปีก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับแต่ถ้าใช้งานน้อยๆเนี่ยแบตเตอรี่ลูกนึงเนี่ยอาจจะใช้ได้ถึง 10 ปี หรือ 10 กว่าปีก็มีมาแบตมาจากญี่ปุ่นนี่บางทีเป็น 10 ปี เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับว่าอายุการใช้งานของรถไฟฟ้าสามารถใช้งานได้ 50,000 ชั่วโมงนะครับซึ่ง 50,000 ชั่วโมงเนี่ยก็ประมาณสัก 20 ปีถือว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้น แต่ก็ไม่ใช่ว่า 20 ปีแล้วเปลี่ยนในตลาดก็ยังเห็นรถที่มีอายุ 30 ปี หรือแม้แต่ 40 ปีเนี่ยก็ยังเห็นอยู่ถือว่าเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับก็ Channel The ยกก็ต้องขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ